มาเราจัดกันยาวๆนะครับผมแป๊บหนึ่งขอตั้งกล้องก่อนได้ยังมุมได้นะไปสวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาว Skateboard ทุกคนนะครับวันนี้ผม Caveman Oldschool จะมารีวิวล้อ Skateboard แบรนด์หนึ่งที่ผมชื่นชอบนะครับผมวันนี้ได้มา 2 ชุดนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันเป็นแบรนด์อะไรรุ่นอะไร shape อะไรนะครับก่อนอื่นเลยเราจะไม่ได้เห็นแบรนด์นี้รุ่นนี้ในบ้านเราสักเท่าไหร่นะครับ retailer จะไม่ค่อยได้เอารุ่นแบบนี้มาขายสักเท่าไหร่นะครับส่วนในต่างประเทศอ่ะไม่ว่าจะเป็นโซนอเมริกาโซนยุโรปหรือออสเตรเลียนะครับเวลาที่มัน restock เมื่อไหร่มันก็จะเอา off stock ทันทีนะเพราะว่ามีความต้องการของตลาดเยอะมากและยิ่งเป็นช่วงโควิดแบบนี้ด้วยนะครับล้อที่เขาผลิตออกมาจากโรงงานเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอกับความต้องการนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะต้องเท้าความก่อนว่าทำไมเลือกที่จะเปลี่ยนล้อเดิมที่ใช้อยู่แล้วมาเป็นล้อรุ่นใหม่ขออนุญาตโชว์ปิ้งนี่ในคลิปนี้ผมจะไม่พูดถึง part อื่นๆฮาร์ดแวร์หรือแผ่นใดๆนะครับเราจะพูดถึงเรื่องล้ออย่างเดียวล้อที่ผมใช้รุ่นนี้ก็คือแบรนด์ Enjoy นะครับมีขนาด 55 มิลลิเมตรนะครับค่าความแข็งของล้อตัวนี้คือ 99 durometer ค่อนข้างที่จะแข็งพอสมควรนะครับผมชุดนี้ซื้อมาช่วงตรุษจีนปี 2010 ใช้มาจนถึง 2021 ก็คือปีนี้ความที่ล้อมันใหญ่เราใช้มาเรื่อยๆใช้ทุกวันใช้เล่น street เล่น bowl ผมเพิ่งจะมาเล่นช่วงหลังๆนี่เองนะจริงๆแล้วผมใช้ไถ street นี่คือ street จริงๆนะบนถนนบนแบบฟุตบาททั่วๆไปอ่ะบนพื้นโลกก็คือใช้เดินทางปกติเลยมันก็เลยค่อนข้างที่จะสึกคือเราไถบ่อยๆอ่ะใช้งานไปเรื่อยๆค่าความใหญ่ของมันอ่ะไม่ว่าจะแข็งมากแข็งน้อยตรงนี้ครับมันจะสึกนะครับก็คือมันเล็กลงจนเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมมันเล็กจนมาวัดวันเนี้ย จนมาวัดตอนเนี้ยอยู่ที่ประมาณ 50 มิลจาก 55 มิลลิเมตรนะครับลดมาเหลือ 50 มิล 49 50 มิลประมาณนี้แต่ละล้อจะไม่เท่ากันเพราะว่าส่วนมากจะเป็นล้อหน้าที่แบบมันสึกกว่าว่าใช้ล้อหน้าแบบสัมผัสอะไรอย่างนี้ก่อนจะเยอะกว่านะครับผมมันก็เลยทำให้ผมอยากจะเปลี่ยนอ้อผมลืมข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยที่ทำให้ผมอยากเปลี่ยนก็คือสภาพของล้อครับตัวยูรีเทนตรงตัวเนื้อไม่รู้จะเห็นมันนะตัวเนื้อมันอะแบบมันจะมีรอยแตกมั่งมีรอยขรุขระมั่งเพราะว่าเราไปวิ่งชนแบบพื้นที่มันค่อนข้างแข็งตัวร่องพื้นตัวร่องปูนร่องยางมะตอยอะไรเงี้ยหลายๆอย่างทุกพื้นผิวครับที่เราไปลุยมามันก็จะทำให้สึกเร็วขึ้นด้านข้างมันก็สึกเพราะเรา slide อะไรเงี้ยนะครับด้วยความที่มันเป็นล้อแข็งเนี่ย99 durometer เนี่ยในค่าความแข็งที่มากขนาดนี้นะครับทำให้เวลาเราเล่นบนพื้นถนนจริงๆเนี่ยมันจะมีพวกเม็ดกรวดเม็ดหินอะไรเงี้ยหรือที่เด็กสเก็ตเราเรียกกันว่าเม็ดกืดนะครับมันจะเข้าไปที่ล้อปึ๊บชนปุ๊บล้อมันก็จะเบรกมันก็จะหยุดเสร็จแล้วตัวเราก็จะลอยลอยเสร็จแล้วก็จะปลิวก็คือล้มนะครับมันจะเกิดอุบัติเหตุได้มันจะไม่เหมือนล้อที่ค่าความแข็งน้อยคือล้อนี่มันก็จะสามารถผ่านได้มีโอกาสที่จะผ่านได้ง่ายกว่าอะไรก็คือนิ่มกว่านี่คือสาเหตุหลักเลยที่ทำให้ผมอยากจะเปลี่ยนไม่เกี่ยวกับน้ำหนักเกี่ยวกับเรื่องความแข็งอย่างเดียวเลย นี่คือเหตุผลนะ ถึงเวลามาโชว์ว่าเราได้อะไรมาพร้อมไหมครับผมจัดแล้วนะครับซิง Spitfire ก็มี 2 รุ่นนะครับผมขอพูดถึงรุ่นนี้ก่อนนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Spitfire Widest Shape by Mike Anderson ครับ Mike Anderson ก็เป็นโปรของ Spitfire คนครับที่เล่นมันมากแล้วก็โหดมากนะครับผมเขาใช้ล้อที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะแล้วก็หน้ากว้างนะครับ เพราะว่าเป็นสายออกไปทาง street นะครับล้อนี้ก็จะ shape เป็นทรง conical size ของตัวนี้ก็คือ 55มิลลิเมตรค่าความแข็ง 99 durometer นะครับ ส่วนหน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณ 35-36มิลลิเมตรนะครับ กราฟิกแบบนี้นะครับผม นี่เป็นกราฟิกแบบนี้ครับ อันนี้จะไม่พูดอะไรมาก ส่วนที่เราจะมาลงลึกในวันนี้ก็คือ Spitfire 80 HD Charger มาเริ่มกัน ขอเริ่มตั้งแต่แรกเลย ตัวแพ็กเกจเขาจะใส่มาในพลาสติกหน้าถุงจะมีserial ตรงนี้มาให้ ไม่รู้เอาไปใช้อะไรได้หรือเปล่าแต่ผมไม่ซีเรียสผมก็แกะทิ้งไป ในแพ็กเกจก็จะมีแถมสติกเกอร์ Spitfire วิบวับให้ 1 ชิ้นนะครับ ใครจะสะสมหรือจะไปติดอะไรก็ตามสะดวกครับ แล้วก็จะมีล้อ 1 ชุด แล้วก็มีแพ็กเกจข้างล่างนี้น่าจะเป็นเหมือน answer letter นะครับ การตอบรับผลิตภัณฑ์นะครับ มันมีในเว็บไซต์นะครับของ Spitfire ก็ลองเข้าไปดูกันนะครับ เราจะมาเจาะทีละอย่าง ชื่อยี่ห้อ Spitfire นะครับผม 80 HD ก็คือ Durometer นะครับ ก็คือค่าความแข็งที่มันนุ่มลงมานะครับ Charger เป็นชื่อรุ่นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู เขาเขียนไว้ว่า smooth soft lasting speed ก็คือเขาบอกว่ามัน smooth มันนุ่ม มันสามารถวิ่งได้เร็วนะครับ อันนี้ก็เขียนว่า conical shape นะครับ conical shape คืออะไร conical shape ก็คือนี่เลยครับ ทรงนี้มันจะเว้าเข้าไปข้างใน เนื้อมันจะเต็มหน่อยจะเว้าเข้าไปนิดนึง เหมือนกันทั้งสองด้านครับ แล้วเขาเขียนว่า everywhere burns ก็คือคุณสามารถวิ่งไปได้ทุกที่ตามที่เขาบอก ในโฆษณาของ Spitfire ใน YouTube สื่อต่างประเทศเนี่ยนะครับเขาโฆษณาไว้ว่าคุณสามารถวิ่งได้ทุกพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็น street skatepark ramp จะบนถนนทั่วๆไป จะเป็น dirt จะเป็นภูเขาจะเป็นดินลูกรัง คุณก็สามารถเอาล้อเนี่ยไปวิ่งได้ ซึ่งมันแบบว่าน่าตื่นเต้นมากสำหรับผมอยากลองอะไรแบบนี้มานานแล้ว ส่วนด้านหลังด้านหลังผมก็จะบอกเรื่องของ shape classic แล้วก็ conical นะครับอย่างที่บอกไปตอนต้น แล้วก็จะมีเรื่องของไซส์ความกว้าง ความหนานะครับ แล้วก็มี riding patch ก็ไปลองศึกษากันเอาเองว่าใครชอบอะไรแบบไหน เยอะตัว 80 HD เนี่ย ตัวนี้ 54 มิลนะ ตัวนี้ 54 มิล ตัวนี้ 55 มิล แต่ด้วยวัสดุความแข็งอันนี้ 99 ความแข็ง 80 พอมาเทียบกันแล้วอ่ะ จะรู้สึกว่าใหญ่กว่าด้วยวัสดุหรือน้ำหนักนะครับ อันนี้จะรู้สึกว่าเบากว่า ชัดเจนเลยอย่างชัดเจนเลย ผมไม่ได้มีเครื่องชั่งเสียดาย แต่รู้สึกอย่างนั้น อันนี้เดี๋ยวจะไว้ก่อนเพราะว่าเอามาแทนตัวเดิม พอลองจับแล้วอ่ะ มันรู้สึกว่ามันเด้งดึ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 งได้อ่ะ มันแบบเออ มันค่อนข้างที่จะหนืดหนืดกว่า พอลองเอานิ้วจิ้มจิ้มดูอย่างที่เขาบอกว่าเออ มันจิ้มลงนะ มันรู้สึกว่ามันเล็บเราสามารถจิ้มลงไปได้นะครับ แล้วก็ตัววัสดุในเว็บเขาบอกว่ามันเกือบจะเป็นโพลียูเรเทนใส ผมไม่แน่ใจว่ามัน จริงๆมันทึบแหละ แต่ว่ามันมีอยู่รุ่นหนึ่งที่เขาบอกว่ามันเป็น clear ผมก็ไม่แน่ใจว่า clear นี่คืออะไร อาจจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยครับ ข้างหน้าเป็นโลโก้สีฟ้านะครับผม มีdetail มีอะไรเรียบร้อย ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหัวลูกไฟของ Spitfire สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็จะเป็นลาย texture สีฟ้านะครับ มีเบอร์ 80 HD มี shield พร้อมนะครับผม แล้วก็จะมี สกรีนด้านในว่า Spitfire 80 HD Charger 54 mm ด้านในก็ใส่ลูกปืนได้ปกตินะครับ ข้างหลังก็ทรงเหมือนด้านหน้า แค่ไม่มีสกรีนนะครับ ใครที่ชอบเล่นสเก็ตแบบสมบุกสมบัน แต่ว่าไม่อยากให้ลายหายก็เอาด้านนี้ออกได้นะครับ ไม่ต้องโชว์ลายข้างนอกก็ได้ แล้วแต่จุดประสงค์ของแต่ละคนนะครับ เจ้าล้อ Spitfire Charger รุ่นนี้นะครับผมซื้อมาจาก DIY Skate Shop นะครับ คือบังเอิญไปเห็นเขากำลังโพสต์ใน IG กำลังเทกล่องล้อ Spitfire หลาย ๆ รุ่นนะครับ ลงบนพื้นในร้านนะครับ แล้วผมก็ตาเหลือบไปเห็น เฮ้ย มันมี 80HD ซึ่งเราค้นภาพใน Google จำได้ว่าแบบเฮ้ย มันมีล้อชุดนี้ที่เขาบอกว่ามันสามารถวิ่งได้ทุกพื้นผิวอะเราก็เลยอยากได้ ก็เลยรีบโทรไปบอกซื้อเลยให้เขาจัดส่งมาให้ โชคดีครับ คว้ามาทัน เราจะไม่ค่อยได้เห็นรุ่นแบบนี้สำหรับ Spitfire ในเมืองไทยสักเท่าไหร่ก็ถือว่าโอเคครับ ส่วน part ต่อไปนะผมก็จะเอาล้อชุดนี้นะครับไปลอง test เล่นจริง ๆ ว่ามันจะดีว่ามัน smooth ว่ามันนุ่ม แล้วก็วิ่งได้เร็ว เดี๋ยวเราจะไปลองที่ลานสเก็ตหลาย ๆ ที่ว่าพื้นผิวจะเป็นอะไรยังไง และที่พลาดไม่ได้คือเดี๋ยวจะลองวัดกับเม็ดกริดเม็ดหินดูว่ามันได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม ครับตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงที่เราประกอบล้อนะครับว่าล้อตัวเนี้ยด้วยความที่เดิมเนี่ยเป็น 55มิลลิเมตรเดิมเนี่ยตัว truck เนี่ยเป็น Independent Low เป็นตัวเก่านะครับ มันก็จะค่อนข้างที่จะต่ำทีนี้พอเราใช้ล้อเดิมเนี่ยที่มันสึกไปจนเหลือสักประมาณ 50 เนี่ย ตอนนี้พอเรา up size ขึ้น 54 ตรงเนี้ยตรงใต้แผ่นตรงนี้มันจะเกิด wheel bite นะครับเราก็ต้องเพิ่ม riser ครับตัวนี้ riser เพิ่มความสูงให้กับ truck นะครับมันจะได้ไม่เกิดอาการ wheel bite นะพอเราเสริม riser เราก็ต้องใช้น็อตที่มันยาวขึ้นนะครับ อันนี้เป็นของ Independent นะครับ 1 นิ้วครึ่งหรือ1 1/4หัวเป็นแบบไขควง 4 แฉก ประมาณนี้ ลองใส่ล้อแล้วรู้สึกว่าหนักเลยครับหนักรู้สึกได้ถึงน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่บนราชดำเนินกลางนะครับพื้นฟุตบาทมันก็จะเป็นแบบเป็นบล็อกๆนะครับแล้วก็จะมีเรียบมั่งไม่เรียบมั่งไม่เสมอกันมั่งเดี๋ยวเราจะมาลองลุยกันว่าความรู้สึก feeling อะไรจะเป็นยังไงบ้างนะครับจัดเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมัน feel good มากเฮ้ย โอ้โหมันไม่สะเทือนเข่าแบบเดิมแล้วอ่ะเฮ้ยผมแม่งโคตร happy เลยว่ะเดี๋ยวเราจะลองวิ่งบนถนนเลยนะครับ จริงๆอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับ โอ้โห โอ้โหพื้นภูเขานะครับผมไปได้อ่ะไปได้เฮ้ยโอเคเลยว่ะ มันไม่เสียชื่อแบรนด์ Spitfire แน่นอน ลองเลย โอ้โหผ่านได้สบายครับผม เฮ้ยลูกระนาดไม่เรียบก็เอา ไม่อยากได้สปอนเซอร์เลยอะแบบถือว่าแบบคุ้มค่ากับการลงทุนนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสวนลมมณีนาถแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาลองสาย skatepark แล้วก็มี ramp นิดหน่อย แล้วก็เล่น trick นิดหน่อยครับ เป็นยังไงบ้างสำหรับล้อตัวนี้นะครับผม ถึงแล้วนะครับผมสวนลมมณีนาถนะครับผม เดี๋ยวเราลองจัดพื้นข้างนอกดูพื้นข้างนอกจะเป็นแบบขรุขระอย่างเงี้ยตารางอย่างเงี้ยนะครับผม มันก็ยังตึ๊ดๆๆโอ้ยนี่ล่องลึกก็ยังเฮ้ยยังดีกว่าเดิมครับของเดิมที่จะสะดุดกึกแล้วก็หยุดไปเลย โอ้ว้าว ในส่วนของแบบว่าเป็น trick เป็น skatepark ครับ ตอนนี้วิ่งพื้นเรียบนี่ก็ นุ่มมาก นุ่มแบบ โอ้กูไปอยู่ไหนสวัสดีครับล้อนิ่ม อวดอวดผมขอถ่ายอย่างนี้แล้วกันจะได้เห็นทั้งหมดเลยความจะได้เห็นด้วย โอเคครับผม feeling ที่เปลี่ยนไปตอนนี้ก็คือแบบว่ามันมีเรื่องของความสูงสูงขึ้นเป็นเซนอะรู้สึกได้เวลาเราจะเบรก back อะไรเงี้ยครับเราต้องใช้เท้าลงไปเยอะขึ้น มันเราจะเบรกไม่อยู่อะปลายเท้าจะไม่ถึงดูตอนเลี้ยวมันจะวิวไปหรือเปล่า ไม่รู้เห็นเปล่าแต่ขออีกที พยายามกดแล้วนะพยายามกดแล้วนะ น่าจะไม่ถึงอ่ะเพราะว่าพยายามกดแล้วกดไม่ลง ลองดู ollie ครับผม เวลา back ก็จะรู้สึกว่าแบบโอ้น้ำหนักเพิ่มขึ้นนะฮะ เวลาลงมันไม่กระแทก ดู fakie หน่อยนะฮะ ลงมาครับผม ลอง backside frontside หน่อย เจอจุดนะครับก็คือตัวที่เป็นล้อนิ่มเนี่ยตัว 80 HD เนี่ยครับข้อดีคือความนุ่มข้อเสียคือ สมมติเราเล่น street จังหวะที่เราลงเราเล่น ledge เล่น slide พอ landing ปุ๊บแล้วมันติดเลย ติดเสร็จก็เราจะปลิวนะครับข้อดีคือไม่สะดุดพื้นไม่สะดุดพื้นแต่ว่าข้อเสียจังหวะ frontside backside ต้องแบบต้อง landing full อ่ะแบบว่า 100% slide ไม่ได้ ก็ต้องเลือกได้อย่างเสียอย่างครับผมนี่เราก็มาต่อกัน part กลางคืนนะครับสวนลมมารีน่าครับวิ่งไปสนามหลวงนะทำความเร็วได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ข้อดีอีกอย่างของตัวนี้คือนิ่มมันก็เงียบครับผมเหมาะกับคนที่ใช้ถ่ายวิดีโอสเก็ตครับเพราะเสียงมันจะไม่เข้ากล้อง อันนี้ผมคุยกับคุณเต้ยเอ็มแซกนะครับได้รับคำแนะนำจากของคุณเต้ยมาก็ขอบคุณมากครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่สอบถามข้อมูลมาคือคุณเจฟประกรณ์นะครับก็ขอบคุณมากครับผม work เลยโซนนี้นะครับก็เป็นโซนพระราชวังนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง ไถดูเพราะว่าตรงนี้เป็นโซนที่เขาเป็นไซต์ก่อสร้างในหินอะไรเงี้ยมันจะเยอะแล้วก็พื้นก็ไม่ได้แบบว่าเรียบสักที่เดียวแต่พอลองใช้ล้อตัวนี้ครับ Charger เนี่ยผมอยากออกมาวิ่งทุกวันเลยอ่ะมันแบบ smooth มากนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเส้นทางที่แบบดูดิ ดูพื้นดิ กิ่งไม้ก็ลุยได้นะชิลจริง ผมไม่ต้องดูทางก็ได้อย่างเงี้ย โอเคเลยอะล้อแบบทำไมเพิ่งจะมาแบบได้ล้อตอนนี้นะถ่ายมาจนเข่าจะพังแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูด้านในของสนามหลวงนะครับที่เขาจะมีชาวเซิร์ฟสเก็ต longboard อะไรอย่างนี้ทั้งหลายนะครับผมไปแจมเขาอ่ะ เดี๋ยวก่อนเข้าสนามหลวงเราต้องจริงมันต้องมีเช็คอินฉีดฟอกกี้ล้างมือเจลแอลกอฮอล์
Normal temperature.
มาถึงแล้วนะผมวันนี้คนไม่เยอะนะครับเฟียวอยู่เดี๋ยวซิ่งกันกระจุยเลยรอบนอกเขามีจักรยานโอ้ เฮ้ยเราเจอพี่เป้ เป้ดีครับ
มันไม่ไปอ่ะพี่เป้
อย่าตะโกนมาเลยครับอย่าตะโกนมาว่าแบบ แม่งนิ่มมากเหมือนล้อแบบ longboard ล้อเซิร์ฟสเก็ตเลยอะ feel คนเล่น street skate มาก่อนชอบแบบ อัดๆแน่นๆพอได้เอามาใส่สเก็ตที่เราเล่นอะแล้วแบบโอ้โห เดี๋ยวเราจะมาหาจุดที่มันมีหินมีอะไรอย่างนี้ลุยนะครับตามคำสัญญาที่เราบอกว่าเราจะวัดหินกันโชว์นะหน่อยหวังว่าคนเป็นความแรงนะวันนี้ความแรงนี่ไม่ได้ถ่ายไว้แต่ก็เจ็บเอาเรื่องอยู่นี่ครับ วันนี้คนน้อยครับ เดี๋ยวเราเนี่ยมันจะมีข้างหน้า มันจะเป็นหินแตกๆนะจริงๆแล้วอ่ะ ไอหินเอาดิเอาดิ เชื่อผ่านเลยอ่ะแบบ เอาหนักๆเลย ผมจะซัดเต็มแม็กเลยนะครับ เฮ้ยเอาว่ะโอ้โหแม่งโคตรมันเลยว่ะ happy มาก โอเคเลย อย่างที่บอกนะครับผมเลือกให้ตรงกับประเภทที่ ชอบนะครับใครชอบแบบไหนก็ลองไปไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับแล้วก็ไม่มีแบบอันไหนดีที่สุดอันไหนแย่ที่สุดไม่มีนะครับแล้วแต่คนชอบแต่คนถนัดนะครับ ครับ โอ้ยเกมแมนนวลลากยาวเลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมาถึงจุดสุดท้ายแล้วที่เราจะทำการรีวิวล้อ Spitfire 80HD Charger นะครับตามที่ทุกคนเห็นนะครับค่อนข้างที่จะเกาะพื้นเลยทีเดียวเท่าที่ลองเล่นทั้งหมดรีวิวรวมๆในวันนี้คือว่าตัวล้อเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักตัว riser ทำให้มันสูงขึ้นทำให้แบบว่าความรู้สึกเปลี่ยนไปจากเดิมเราเล่นเตี้ยๆเล่น slide อะไรเงี้ยนะครับมันก็เราต้องมาจูนกันใหม่รู้สึกว่ายังไม่ชินเท้าคลิปนี้อาจจะช่วยเพื่อนในการเลือกซื้อล้อสเก็ตสำหรับ เล่น street หรืออะไรเงี้ยนะครับ แล้วแต่คนชอบนะว่าจะเอาไปใช้ในแบบไหนสำหรับคนที่ชอบไถเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ผมว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลยยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ชมมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม